นะครับ ทีมนี้สวีนะครับข้าพร้อมกับแล้วครับทีมของท่าฉางนะครับเนี่ยเอาแล้วครับ อ่าครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขัน ประเภทสี่ยกรวมดอกนะครับของสนามที่พ้อแดงอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สี่ยกรวมดอกที่เชียร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่มาจากทีมงานสุราษฎร์กันพี่น้องร้อยและงานนี้นะมีน้องสาวผู้หญิงนะครับ น้องสาวก็ต้องผู้หญิงเลยนะเฮ้อเว้ยไม่มันจริงเว้ยงาน ว้าวร้อยขั้นมดแต่ก้อนแล้ววะปะนะครับ เฮ้ นี่พักพวกผมนะ ถ้าไก่เก่งๆบอกพักพวกเพี้ย <laughs> ยิ้มแป้นเลยเอาไว้ผู้ใหญ่อลงไว้งานนี้นะพักพวกกันแล้วครับนี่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 เห็นไหมว่าถ่ายเห็นหน้าเลย
บำรุงเราบำรุงเรา
บำรุงเราสปอนเซอร์แล้วก็นี่น้องชายผมไก่เก่งมาก เอาละครับ เป่านกหวีดแล้วแคบจริงเว้ย ถ่ายมาถึงนี้ก่อนสิ แล้วก็ทางน้องสาวที่ท่าฉางลงอีกครั้งเมื่อกี้ก็ฟันรางวัลไปแล้วและก็น้องชายผมนี่เออเว้ยเอาเลยเว้ย งานนี้กลองไปไหนนี่อ่ะเอา โอ้นุ่นพักพวกอยู่ เออริมสุดเลยโดนแดดหน่อยนะเนี่ยเอาเลยเว้ย ถ้าไม่ยังไงก็ต้องลุ้นกันนะครับนี่ มาแล้ว
ได้ไอ้ได้ทองมาจากสนามท่าหิน
เอาท่าหินนั่นมาอวดเลย
ดอกค่ะยี่สิบดอก
ยี่สิบดอกน้องสาวผมนะครับเนี่ยแล้วลงหรือยัง
นี่ลงแล้วค่ะ
เอาลงแล้วนะเอาเดี๋ยวไปดู หน้ากรรมการ <laughs> คนรอเป่าฝายาวเลยเว้ย รอยเว้ย สนุกและงานนี้เอา ชายปรกเลยพี่น้องนี่แบบว่าสไตล์โบราณเลย คนก็โบราณอยู่กัน <laughs> เป็นกะลานะครับนาฬิกาไม่ใช่ขันแล้วเป็นกะลานะครับสมัยก่อนนะครับสมัยโบราณก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็เจาะรูเป็นนาฬิกา นะครับน้ำเริ่มจะเริ่มแล้วเว้ยเดี๋ยวแกว่งไหวๆนะพี่น้อง พร้อมยัง เอาแล้วพี่น้อง นานมันที่นี้เฉียได้แล้วโอ้แล้วไม่อึดอัดเลยพี่น้อง <laughs> บุ๊บบุ๊บอะ <laughs> บุ๊บไม่บุ๊บ บุ๊บบุ๊บ โอ้สายันนี่นะเอามีทีมเชียร์นะครับ มีทีมเชียร์ เอาแล้วครับ บุ๊บบุ๊บหมายเลขเท่าไหร่ครับ หมายเลขเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเอ็ดนะอ่าสามสิบเอ็ดมาดู เอาเลยเว้ย ยังขันอยู่อ่ะสายัน <laughs> น่าสงสารแหละพี่น้อง กันซาวาไกลไม่ขัน ไม่ยกที่พี่น้อง ไอ้ยาไม่ยกที่ โอ้ โอ้ว่าไง ว่าไงทางด้านนี้ว่าไงครับ หมายเลขเท่าไหร่เนี่ย ฮะบ๊บเร็ว บ๊บไม่บ๊บอ่ะ บ๊บไม่บ๊บอ่ะ ยังไม่บ๊บนางซ่านพี่น้องโนควายนูโนโน เฮีย นี่แหละครับสีสันของการเชียร์ นะครับไอ้หยาเว้ย หมดขั้นพี่น้องเอ้ย เอาแล้วเว้ย ฉุนแล้วพี่น้องฉุนละ ฉุนแล้วพี่น้อง เวียนโคนป้ามแล้วไก่อยู่หลังโคนปาล์มนะครับฉุนเลยพี่น้อง นาตรงกลางไว้น้องเบาเรา <laughs> โอ้ เห็นแล้วครับไก่เห็นแล้วอะไรวะ โอ้โอ้ โอ้เวียนโคนปาล์มเลยพี่น้อง ไอ้ยาเว้ย เอาเลยเว้ย หวาพื้นนี้ หวาพื้นนี้ เรียเรียเรียน้องเรีย เรียเรีย เรียเรีย แม่เว้ยมาอยู่คำโคนปาล์มลำบากเลยพี่น้อง นะครับน้องชายผมไอ้ยาหมดขั้น เอาแล้วครับอีกขันหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ว่าไง นะครับนี่ประเภทเชียร์นะครับเนี่ย เอาเลย หมายเลขเท่าไหร่เนี่ย โอ้โอ้แชมป์นะไอ้ยาคันแล้วเว้ย หมายเลขสี่เอ็ดเนี่ยเหรอ ไอ้ยาคันใหญ่เลยโอ้โหเลยเว้ยไอ้ยาเช็ดหน้าเลยพี่น้องผักโขผมไอ้ยาเว้ย ไอ้ยาหน้าตรงทานผักโขแล้วไอ้คันจังเว้ย สีมานะทีหลังสีมา <laughs> สีมานั่นโอ้ผู้ขันพันนั้นนั้น โอ้เขาขั้นคันพอดีนะยกไม่น่าตรงกลางพี่น้อง ขันทำไมขันนั่นเลยเดียว นี่เพื่อดีดมือเปี้ยเปี้ยอยู่นี่ อ๋อเร็วนะ เออ เอาหมดคันไม่น้องเออไอ้ยาเว้ย เอายกยกยก ยกยกเว้ย ยกเว้ย ตัวนี้นะ โอ้ อ๋ออ๋อ ตัวไหนครับเนี่ย โลทัดเว้ย โลทัดไม่ดังเลยเว้ย โลทัดดังแล้วนี่ นะครับเดี๋ยวไปดูใหม่นะครับ เอาเว้ย มาช่วยแล้ว อยู่ไม่ติดเลยพี่น้อง <laughs> ทีมงานมาช่วยเลยนะเออเว้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ขอดูทีมงานน้องสาวจากท่าช้างหน่อยนะครับ เอาก็ไม่เชียร์ ขอให้เชียร์ฝั่งนู้นเอาเอา เอาเอาเดี๋ยวได้ได้ได้ขอให้เชียร์ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งไหนเชียร์ฝั่งนั้นนะครับเนี่ย เอาเลยเว้ย น้องชายผมนะครับเอ้าเฮ้ยเลยเว้ย เอ้ยเว้ยคันอยู่พี่น้อง เอาอย่าเปิดไว้ เปิดไว้ เปิดไว้ เปิดไว้ทีมงานท่าช้างนะครับเนี่ย ไอ้ยาเว้ย น้องชายผมเหนื่อยแล้วครับเนี่ยคันจังเว้ยสีมาน้องสีมาไอ้ยาเว้ยเออเว้ย เบอร์หมายเลขสี่แปดนะครับป่าเปิดแล้วเว้ยไอ้ยาหมดกันพี่น้องครับไปดูครับ ทางน้องสาว เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย นี่น้องสาวผมนะครับ ใหญ่ในดิ ขันอยู่ไหมพี่น้อง ขันก็จริงนะครับแต่เปิดนะครับเปิดนะครับเปิดนะครับงานนี้ แล่ที่พี่น้องเอ้ายกที่วะ เอาเลย เอาเลยมันนำอยู่นะครับ ไอ้ยาขันเอาเลยทีมงานเข้ามาช่วยแล้วครับ ยกยกไม่ยก เอาเลยเว้ยสามคนเลยเว้ย ไอ้ยาหมดคัน คันร้อยเท่าแต่ มันมาอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหเว้ย โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ปั๊บอ่ะ ปั๊บไม่ปั๊บอ่ะพี่น้อง นะครับไอ้ยาเว้ย ไอ้ยาหนัง <laughs> นอนเลยพี่น้องเอ้ยไอ้ยาเว้ยโอ้ยน่าสงสารแล้ว ลูกอะ จะรับเลยเหรอ <laughs> ไม่ หมดแรงนะปะนี่หมดแรงไหม เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมาเร็วมา เบบไปเบบอ่ะแล่ตามึงอยู่ <laughs> เออ เอา ว่าไงทางด้านนี้ เอานู่นไกลๆโอ้หมดขั้นพี่น้อง นะครับ ผมว่าดอกที่มันนำอยู่ก็ที่เก้าดอกตอนนี้นะครับ ของน้องสาวทางด้านท่าฉางนะครับเอาเบบเปรียวไว้ ขาเบบเปรียวไว้ เบบ <laughs> น่าเหนื่อยไว้กันถ้าไกลไม่คัน เออเออไม่เออป่ะ คันแล้วพี่น้อง <laughs> น่าเหนื่อยเว้ยเออน่าสงสารเว้ยกันถ้าไกลไม่คัน มันก็ได้นั่นละก็ได้ละ <laughs> หมดคันพี่น้องแหมเอ้ยท้ายไม่ทันทัน เท้าเอวเลยพี่น้อง <laughs> แหม มันจริงหรือไม่คัน <laughs> ครับนี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับ เบิบไม่เบิบอ่ะ ไก่งงงอยู่กันเอ้ยคันเว้ยเชียร์จนคันเว้ย ไม่ธรรมดาแล้วครับ ฉี่ไก่คันได้นั่น เร็วจังวะไอ้ยาตีปีกเปิดไม่เปิด เปิดจริงด้วยเปิดนะครับเปิดมาดูผู้ใหญ่ทีพี่น้อง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แลซ่าวาเงื้อแต่แล้วมึงท่า เออว่าเพื่อนนะ เออผ่อนเพื่อนมังผู้ใหญ่ ไอ้ยาหมดคันเสียหลาวเลยเว้ย คันตั้งเพว่าเรื่องว่าสีมานั่น <laughs> สีมาเนี่ยแนะนำครับ <laughs> เออโอ้คันคันเผือนคันบาเลยนะเออนั่นเลยจังหวะนี้นี่นี่นี่ยิ้มแป้นเลยคันคันเผือนเออ เอบเอบเลยวะ เอบ ปีไม่ปีไม่จังวะ ตีปีกแล้วครับ ไอ้ยาไม่เปิด ไม่เปิดยังมีแรงไหมพี่น้อง ไฟนี้ยังมีแรง อ๋อ ยืนหนิงนะใกล้หนิงคนหนิงกันแล้ว ยืนกอดอกกันแล้ว <laughs> แหมสามคนยืนมันหนัดเลยเว้ยกอดอกกัน <laughs> <laughs> ไม่ใช่แกล้งพูดนะพี่น้อง <laughs> เหงื่อแตกแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ขั้นมือที่ทำเพื่อผมก็หมดติดทางช่วย <laughs> นะครับ เอาเว้ย ผงชีดไปทันทีเว้ยพอเสียงนกหวีดตึงพี่น้อง ไอ้ยาเว้ย ว่าเพื่อนนี่ น้องสาวผมว่าไง นะครับนี่น้องสาวผมอีกคนนะครับเนี่ย เบบไม่เบบอ่ะ เอายกเลยยกไม่ยกอ่ะ ยกไม่ยกอ่ะ ยกไม่ยกอ่ะ โอ้สี่เว้ยเรียกเรียกสี่แล้วนะครับ โอ้ย ยกไว้เอาย่ายกไว้ ขอห้าเลยนะครับขอห้าเลย ขอห้ายกไม่ยกอ่ะ ยกไม่ยกอ่ะ ไอ้ยาห้าเว้ยพี่น้องไอ้ยาเว้ย ขอหกเลยขอหกเลยโอ้โห ขอหกเลยเว้ย หมดกันเลยพี่น้องไอ้ยาเว้ยไอ้ยา ไอ้ยาฮะ โอ้ เอาเลยเว้ยน้องชายผมอีกคน นี่ทีมงานช่วยกันแล้วครับ ว่าเพื่อว่าเพื่อ นะครับ ทีมนี้สวีนะครับเข้าพร้อมกับทีมของท่าฉางนะครับเนี่ย โอ้โหเปิดด้วย อนุก็เก้าดอกเอาเลย ว่าเพื่อนี่โอ้โหเปิดด้วยหมายเลขเจ็ดเปิดไป ว่าเพื่อนี่ ยกไม่ยก โอ้โห ว่าไงว่าไงเปิดไม่เปิด โอ้เปิดด้วย โอ้โหเปิดไม่เปิดล่ะทางด้านนี้ก็เรียกจังนะครับ โอ้โห หมดท่าน โอ้โหสิบสามดอก สิบสองดอกโอ้โหบี้กันจังนะครับหมายเลขห้ากับหมายเลขเจ็ด นะครับไก่แก่งทั้งคู่ ไก่แก่งทั้งคู่นะครับเนี่ย โอ้ไก่เก่งทั้งคู่เลย ยอมรับแล้วครับพี่น้องมาทีมงานนี้ เอาอย่า <laughs> มาพอพรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้ นะครับ พยายามเชียร์นะครับครับบรรยากาศแล้วครับเนี่ย เอาผู้ใหญ่นะครับ เออซ่องทีวะ เบบไม่เบบอ่ะ เออ อ้าวเปิดไว้หมายเลขสิบเจ็ดขอสามแล้วครับ ขอสามแล้วครับเนี่ย <laughs> เออปักพวกกันแล้วครับเนี่ย โอ้ยผู้ใหญ่น่ารักครับ <laughs> นะครับ แล่มาจะให้ทำพื้นนะทำก๊บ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 เหลาทำปากก๊บก๊บก๊บเหลาน่ารักไว้แล่มก็เขาของผู้ใหญ่นะครับน่ารักทั้งเจ้าของทั้งไก่แล้วครับยกเร็วจังวะ หมดกันไอ้วะไอ้ ไอ้ไม่ออกเว้ย นะครับ อ่ะไปดู ครับดูสุภาพสตรีท่านนู้นนะครับนั่น เอาแล้วไป กับเชียร์ก็น่ารักนะครับ ไก่ขันไม่ขันไม่รู้ แต่คนนี่จะขันได้แล้ว <laughs> เออเว้ยเออ เอามาดูนะครับ ทางด้านนี้ มีดอกอยู่เก้าดอก หมายเลขสาม เปิดไม่เปิดโอ้โหเปิดด้วยไม่ซ่องอ่ะ ซ่องไม่ซ่องอ่ะ โอ้โหข้าวเหลาพี่น้องไอ้ยาเราเจ้าไอ้ยาเปิดด้วย น่าจะเปิดด้วยขันอีกเว้ยขันอีกเว้ย น่าจะเปิดนะครับโอ้โหเปิดด้วยไอ้ยาขอสี่เลยนะครับ ขอสี่เลยนะครับ เปิดด้วยไอ้ยาเปิดด้วยห้าขอห้าเลยไอ้ยาหมด โอ้โหมาเหมือนกันนะครับ สิบสามดอกแล้ว ทันแล้ววะเชียงวะ เอาแล้วครับ อันนี้ขันสุดท้ายแล้ว เอาแล้วครับ อันนี้ บี้กันแล้วครับ ขันอยู่นะครับพี่น้องขันอยู่ขันอยู่ไอ้ยาขัน ขัน โอ้โหขันจังเลย ขันจังเลยเปิดไม่เปิดไม่เปิด ยกไม่ยก โอ้โหเปิดไว้ ขออีกนะครับ ยกไม่ยก ไอ้ยาหมดขันเว้ยโอ้โห สิบหกดอก ของน้องสาวพลาดไปเลยนะครับไม่ออกสักดอกหนึ่ง เอาแล้วของทีมบางหมีอยู่ไกลๆนะครับนู่น ปรับนี่เชียร์ทีนี้มาเชียร์แล้ว ยกไม่ยกอ่ะหมายเลขสิบหกยกไว้เปิดไว้ ว่าไงว่าไง ปั๊บยกลุยยกแล้วพี่น้อง ปั๊บไม่ปั๊บละโอ้โหโอ้โหเปิดไว้ ไอ้ยาว่ามีเสียงว่าดอกอร่อยกันวะ สี่ดอกสี่ร้อยนี่มาที่ สิบสามดอกนะครับ ก็ยังมีอีกขันหนึ่ง ว่าไง ทำมือไหวๆเลยพี่น้อง <laughs> เร็วเร็วไม่เร็วนะครับหมายเลขสามส้มลุ้น ถ้าสี่ดอกเผลอเป็นที่หนึ่งนะครับ ว่าไงคันจัง ขอลุ้นที่หนึ่งหรือว่าขอเสมอสามดอกเวลาไปเยอะเลยนะครับคันพันนี้น่ากลัวเลยพี่น้องไอ้ยาไม่ไม่ดูเจ้าเลย ขันสุดท้ายเดือดร้อนเลยไอ้ยาเว้ย อย่างนี้ต้องเปิดแล้ว อย่างนี้ต้องเปิดแล้วโอ้โหช้า เปิดแล้ว โอ้โหหมดคันโอ้ ของน้องน้องชายผมได้ผลเว้ยพี่น้องเอ้ยเสียงว่าตัวไม่วะ ไอ้ยาเอายกยกดิ เอายกดิไอ้ยาเว้ยโชว์เลยเว้ยไอ้ยาได้พ้น อ๋อไข่แดงตัวนี้ไข่แดง ตัวนี้คือไข่แดงนะครับอายุกี่ปีแล้วน้องนี่ตัวนี้
ประมาณสิบเดือนครับ
สิบเดือนนะครับดูไก่ รอเลยนะครับถ่ายแต่ไก่ไม่ถ่ายเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของน้อยใจถ่ายเจ้าของนิดหนึ่งเจ้าของก็รออยู่นะ โอเคครับของทางน้องสาวนะครับก็น่าอยู่ในระดับต้นๆครูนะครับกรรมการกำลังรวมคะแนนประเภท สี่ สี่ยกรวมดอกนะครับ ครับ สิบหกหมายเลขห้านะครับแล้วก็สิบสี่หมายเลขสิบหกกำลังกรรมการกำลังเรียงอยู่นะครับเนี่ยครับตัดที่สิบสองดอกนี่สนามนี้มาสูงสุดที่สิบหกดอกนะครับ ของบังหมีน้องชายผมผมเรียกบังซะอีก <laughs> น่าเออนี่เชยที่สองนะครับ ถ้าพี่สาวก็จะชนะก็ช่างเขานะน้องนะเรายังลูกไก่ <laughs> น่ารักครับน่ารักกับน้องชายผมนี่ นี่การไก่วางออบรอมกันวะนะ ให้ความยุติธรรมนะครับ อยากจะเปิดเสร็จแล้วเว้ย โอ้โห เอาเลยเว้ย ยกไม่ยก ยกไม่ยกอ่ะ โอ้ด้านนู้นไปไปดอกแล้วนะครับมองไม่เห็นเลย โอ้ยคันซะอีกนะครับ คันซะอีก มาดอกแล้วนะครับ โอ้เปิดสองดอกไปไปไกลเลยสองดอกไปไกลเลยไอ้ตัวนู้นยังลูกไก่อยู่นะครับ ของน้องบังนี่ผมว่าถ้ามันจะแพ้นี่แพ้ของพี่สาวนี่ก็ต้องยอมให้เขาแหละครับโอ้ตีปีก โอ้จะเบียดหรือเปล่า ถ้ายกดอกสองนี่เบียดเลยนะ ทันได้นะ โอ้ไปสามแล้วไปสามแล้ว อย่ายอมอ่ะ โอ้หมดขันซะก่อน แต่ก็โอเคเมื่อกี้ฟ้าที่หนึ่งไปประเภทหนึ่งแล้วนะครับนี่ให้พี่สาวก็บ้าง <laughs> เว้ยถอยอีกแล้วครับ ยกไม่ยก ไอ้ยาครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่สนามพ้อแดงก็ปรากฏว่าที่หนึ่งไก่ชื่อไข่แดงของน้องนุกเกอร์สวีนะครับ ทีมงานดาราไก่แจ้ ครับก็ อย่างไรก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ